สวัสดีครับเซลมันสวัสดีครับวันนี้เซลมันก็อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุเอกชัย วันนี้เซลมันจะพาลูกค้ามาชมรถตัวเป็นตัว ยกสูง แคปไฮเลนเดอร์ยกสูงตัวท็อปของรุ่นเลยทีเดียวเครื่อง สามพัน นะครับผม ตัวนี้จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Highlander สามจุดศูนย์ Z Passive ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันครับ ด้านหน้ากระจังหน้าคู่ครับแบบเคี่ยวคว่ำเลยนะครับเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวหนังสืออีซูซุ โครเมียมครับ ตัวท็อปนะครับตัวท็อปรุ่นนี้ ดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi แอล อี ดี ครับ ไฟหน้าโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight นี่ต่ำลงมาครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกของเราตัวยกสูงก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นไงฮะเดี๋ยวดูด้านหน้าของเราอีกที เป็นไงครับด้านหน้าก็สวยดุเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับเดี๋ยวมาชมด้านข้างกันต่อเลยครับ ด้านข้างของเรานี่นะครับมาเริ่มต้นที่แม็กเลย แม็กของเราจะขอบสิบแปดแล้วครับ ปัดเงาสวยงามทีเดียวตัวหนังสืออีซูซุตรงกลางแกนของ ดุมล้อนะครับ นี่ครับแล้วก็มีวงแดงๆอยู่สวยงามทีเดียวครับ ขนาดของแม็กเราก็สองหกห้านะครับขนาดของยางครับลูกค้าสองหกห้าหกศูนย์ขอบสิบแปดครับ ตัวท็อปนะครับตัวท็อปแจ้งก่อนครับตัวท็อปสวยแบบดั้งเดิมสวยเดิมๆเลยครับ ฟอนต์อีซูซุนะครับของเป็น Highlander สวยๆครับติดอยู่ที่ข้างตัวรถครับ กระจกมองข้างก็จะเป็น two-tone ครับสีขาว นะครับสีขาวสีดำนะครับ นี่ไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ตรงกระจกมองข้างครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับรุ่นนี้ มือเปิดของเราเป็นโครเมียมครับ มือเปิดของอ่ามือเปิดของเราโครเมียมสวยงามทีเดียวครับเงาวับเลย ต่ำลงมาก็เป็นบันไดข้างครับ two-tone ครับสีดำครับแล้วก็เป็นขอบอ่าสีดำเป็นกับสีเงินนะครับด้านล่าง นะครับยาวไป ยันช่องแคบหลังเลย เป็นไงครับ นี่รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับ มาชมด้านหลังกัน ปั๊บมือเปิดท้ายเป็นแบบโครเมียมเหมือนกัน built-in ด้วยกระจกอ่ากระจก โทษครับ built-in ด้วยกล้องมองหลังนี่ครับ ไฟท้ายครับไฟท้ายดวงโตๆเลยสองดวงแนวตั้งครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับตัวนี้ Isuzu D-Max โครเมียมติดอยู่ท้าย กระบะด้านหลัง มีกันชนท้ายบันไดแข็งแรงเลยครับ two-tone สีขาวสีดำ เนี่ยครับตัวนี้เป็น แซด พี นะครับเรียกชื่อเต็มก็เป็นอ่า Highlander Cab Highlander ยกสูง Z Passive นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า แซด พี ก็ได้ครับ ขยับขึ้นไปด้านบน เป็นไงครับ ไฟเบรกดวงที่สามมันแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ของเรายังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์ให้นะครับ ลงจาก รถเทรลเลอร์มาครับขนส่งมาเราก็ขึ้นมาโชว์บนโชว์รูมเลยครับตัวนี้ นี่ก็เป็นด้านหลังของเรานะครับ เดี๋ยวเดินวนดูอีกรอบนึง เดี๋ยวเราก่อนเราจะเข้าไป ดูภายในตัวรถของเราว่าตัวท็อปของเรามีอะไรบ้างครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อีซูซุจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหมดเลยนะครับผม ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับ สามพัน ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียว ม้าเยอะครับม้าเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายนอกของเราครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปชมภายในภายในตัวรถกันมีอะไรบ้างลูกเล่นของตัวท็อปเราเป็นยังไงบ้างไปครับไปชมภายในกันครับผม ครับก่อนจะไปชมภายในของเรานะครับมาชมแผงประตูด้านข้างกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นสีดำนะครับ แผงประตูด้านข้างเราจะเป็นสีดำอ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปรับกระจกซ้ายขวาครับปรับกระจกไฟฟ้า ตัวนี้ก็ล็อกกระจก ล็อกรถปลดล็อกรถ กระจกของเราก็จะเป็นออโต้นะครับเป็นออโต้ก็คือไฟฟ้าฝั่งคนขับของเรานะครับ นี่ ตรงนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เบาะหนัง นี่ก็เป็นหนังแล้วครับวัสดุเป็นหนังหมดแล้วครับ เดินได้ตะเข็บคู่สีขาวเลย ด้านล่างของเราก็จะมีนี่ที่วาง แก้วใส่ขวดน้ำนะครับ สวยงามทีเดียวครับแผงประตูด้านข้างเราถือว่าดีไซน์มาโอเคเลย ขยับเข้ามาด้านในกันครับ ฟ้าบเข้ามาแล้วมาเจอพวงมาลัยพวงมาลัยก่อนเลยครับมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยซ้ายขวา นี่ครับมีตัวหนังสือ ISUZU นะครับเป็นโครเมียมนะครับ แกนพวงมาลัยของเราปรับได้สี่ทิศทางนะครับตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็นแบบว่าหุ้มหนังแล้วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง เนี่ยครับ พวงมาลัยเราหุ้มหนังเรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้เป็น ตัวสตาร์ทแบบ push start นะครับเป็นกุญแจแบบ push start เป็นกดสตาร์ทนะครับลูกค้าเข้าใจง่ายๆว่ากดสตาร์ทเนี่ยครับตรงปุ่มกดสตาร์ทจะอยู่ใต้แกนพวงมาลัยเรา ใต้พวงมาลัยของเรานะครับ มาดูจอครับจอสัมผัสนะครับของเรา จอสัมผัสขนาดเก้านิ้วครับตัวนี้ นะครับมีปุ่มให้แยกแอร์นะครับคนขับอาจจะขี้ร้อนผู้โดยสารฝั่งนั่งคนขับจะขี้หนาวก็สามารถปรับแอร์แยกได้ครับ มีแอร์ขนาบข้างหน้าจอของเรา ความเย็นปรับได้สวยงามแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับดีไซน์หรูหราขึ้นทีเดียวครับตัวนี้ ไฟฉุกเฉินครับ ดูไฟฉุกเฉินฉุกเฉินของเราตัวนี้จะเป็นกล่องใส่ เอกสารอะไรของจิปาถะของลูกค้าครับใส่ได้ครับแผ่น แผ่นเสียงหรือว่าแว่นตาอะไรก็ได้ใส่ได้ครับตัวนี้ คอนโซลหน้ารถของเราก็จะสวยงามทีเดียวครับ ไปช้าๆครับไปช้าๆ นี่ครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็จะมี ที่กล่องใส่ของ ที่ใส่ของเยอะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ครับ ที่ใส่ของสามารถใส่ของได้ เยอะครับมีเก๊ะมีอะไรได้ใส่หลายๆอย่างได้ถือว่าสวยงามทีเดียวครับ แอร์ก็ดูไปแล้วเนาะมาดูเกียร์เกียร์ของเราหก speed ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับผม คันเกียร์เราก็จะเข้าง่ายคันเกียร์สั้นครับเข้าง่ายครับผม ถือว่าสวยงามทีเดียว ดูมาช้าๆครับ มาดูเบาะของของเราบ้างครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยแล้วเบาะหนังครับ เป็นไงครับเบาะหนังเดี๋ยวถุงพลาสติกออกหน่อยให้ลูกค้าดูหน่อยเพิ่งจะรถรถของเราเพิ่งจะลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยครับลงที่เราเลยนะครับ ก็คือยังหุ้มพลาสติกอยู่เลย เดี๋ยวผมเอาออกให้ดูเบาะหนังชัดๆว่าจะนั่งสบายขนาดไหนครับ นี่ครับโอบเอวเข้ากับสรีระของเราคล้ายๆเบาะรถแต่งกันเลยนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะครับ เดินด้ายขาวครับ เบาะหนังเข้ารูปดีเหลือเกินครับนั่งสบายด้วยครับ ครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ช่องวางแก้วน้ำเยอะทีเดียวครับของ ISUZU เรา นะครับนี่ก็เป็นภายในครับ ภายในของตัวรถของตัวท็อปของเราเครื่อง สามพัน Highlander ยกสูง Z Passive ครับ เดี๋ยวมาชมด้านห้องอ่าแคปบ้างครับช่องแคปด้านหลัง นี่ครับเปิดง่ายนะครับตรงนี้นะครับ นี่เปิดมาแล้ว ช่องแคปก็จะนั่งสะดวกสบายกว้างขวางขึ้นกว่ารุ่นเดิมเยอะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีเบาะเบาะแคปให้นะครับไม่ใช่ตัวอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่แบบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเบาะแคปให้สำหรับของที่นั่งของเรานะครับ ว่าตัวนี้ต้องแจ้งอีกทีว่ารถเพิ่งยังเพิ่งจะลงจากรถเทรลเลอร์แล้วก็เอาขึ้นมาโชว์ให้ลูกค้าชมที่โชว์รูมครับ นี่ครับห้องโดยสารภายหลังก็จะกว้าง นะครับเดี๋ยวมาดูภายใต้ครับภายใต้ตรงนี้ ก็จะมีอะไหล่แม่แรงให้นะครับลูกค้าลูกค้าบางคนถามว่าเอ้ยอะไหล่แม่แรงอยู่ไหนก็คืออยู่เนี่ยครับอยู่ใต้เบาะแคปของเรานั่นเองนะครับเปิดขึ้นมาจะอยู่ใต้นี้นะครับ บางคนก็อาจจะ แอบเงินเมียได้นะครับ <laughs> แอบเงินเมียได้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของของเรานะครับแอบดีๆนะครับลูกค้า <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นช่องห้องอ่าห้องโดยสารช่องแคปอ่าแคปของเราครับห้องโดยสารแคปของเรา กว้างขวางครับนั่งสบายครับไม่อึดอัดครับไม่อึดอัด โอเคครับคลิปนี้ก็พาลูกค้ามาชมรถสวยธรรมดาธรรมดาบ้างแบบว่าไม่แต่งบ้างเผื่อลูกค้าเบื่อคลิปต่อไปเขาไปดูรถแต่งเราอีกทีมีรอแล้วครับรอแล้ว คลิปนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเซลมันจนจบคลิปครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ YouTube น้องใหม่ครับฝึกทำครับขอบคุณครับสวัสดีครับ